ครับผมมื้อนี้มาเบิ่งอาการของ L สามหกศูนย์แปด นะครับ ผานยกบ่ค่อยขึ้นบ่มีแฮงนะครับ นี่ครับ กดแช่ไว้ก็บ่ขึ้น ต้องกดย้ำๆครับจังขึ้น นะครับ ต้องกดย้ำๆกดลงกับปกติครับ กดขึ้นก็ ย้ำๆจังขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเป็นจั่งใด
ครับหลังที่ยกบ่ขึ้นนะครับ ก็มาเช็คนะครับ เช็คว่า ไฮดรอลิก รั่วบ่นะครับก็บ่ซึม นะครับ ชุดข้างหลังก็ บ่ซึมนะครับ ชุดนี้ก็บ่ได้รั่วซึมนะครับ ข้างหลังก็บ่ซึมนะครับ ก็เลยสิถอดเบิ่งว่า มันสกงอกสงแงกนะครับ เป็นนำหยังนะครับ ที่มันยกบ่ขึ้นนะครับ
ครับจุดนี้ก็มีน็อตหกเหลี่ยมอยู่สองตัวนะครับ ขันออกนะครับ ปกติมันก็รถมือสองนะครับ มันก็ อ่าสลักมันก็สิ ลุยแน่มันก็เลยเป็นแบบว่า งอกๆ แต่ว่าก่อนหน้านี้มันบ่เป็นนะครับ มันบ่มันยกขึ้นปกตินะครับ หาทุกหม้องแล้วนะครับ
ครับถอดออกมาแล้ว
กระบอก
นะครับก็สิมีอยู่
ว่ามันสิเป็นจั่งใด
ที่หนึ่ง
สกปรกหลายแน่นะครับ
นะครับ
แล้วก็
นี่อันที่สอง
ตรงเนี่ยมันก็สิเป็นรูที่แบบว่า
สาเหตุหลักๆเบื้องทรงก็สิเป็นนี่ครับหู
ใช้งานมาโดนนะครับใช้งานมาโดน
หูนี่มัน
ก็
งองแงงงองแงก
ลองเบิ่งว่ามันเป็นนำหยังครับ
หาวิธี
เป็นนำตัวนี้คือเป็นนำ
อ่าเฮ็ดให้หูมันตัวนี้
ตัวใดนะครับ แต่ว่า
ชุดนี้ก็บ่ได้ซึมนะครับ
ชุดตัวนี้บ่บ่รั่วซึมนะครับ
ชุดนี้ก็บ่ได้ซึม
ปกติ
ใช้ได้ปกติ
เดี๋ยวไปเบิ่งในกระบอกกันว่ามันเป็นจั่งใด
เดี๋ยวลองทำความสะอาดชุดเบานี่เบิ่งนะครับ มันมีขี้ฝุ่นหลาย นะครับ มีสองอย่างนั่นแหละเบิดชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าบ่ตัวนี้ ก็ ชุดนี้นะครับ ก็ชุดนี้ที่มันเป็นแง่งนะครับ ครับนี่ก็มีเหลือสองอย่างนะครับ ที่มันบ่ขึ้นคือ ตัวนี้ มันงอแงงงอแงกนะครับ ยามอยู่ สองก็คือเบ้านี่ นะครับเรียนขี้ฝุ่นหลายๆเดี๋ยวสิลองแกะเบิ่ง สิลองขูดเบิ่งนะครับเบิดแล้ว ไม่มีรั่วไม่มีซึมไฮดรอลิกปกตินะครับ แต่ยกยาก เดี๋ยวสิเบิ่งกันว่ามันสิเป็นยังไงเดี๋ยวลองทำความสะอาดเบิ่งครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ซื้อใหม่ครับ บ่ซั้นก็หาวิธีเฮ็ดให้หูมัน อ่ากลมๆเท่ากับน็อตนะครับบ่ซั้นมันสิ งอกแงกงอกแงกนะครับ มันสิโยกบ่ตรง นะครับ เพราะว่ามันก็ใช้งานมาดนนะครับ ตัวนี้ซื้อมาอย่างเดียวของศูนย์น่าจะอยู่ที่สามร้อย นะครับ แต่ว่าเราบ่ซื้อหรอกเราพอใส่อยู่นะครับ
นี่ครับ มีแต่ขี้ฝุ่นนะครับ ขี้ฝุ่นหลายนะครับ เพราะว่า เพราะว่าตัวนี้มัน ตัวยางห้องบ่ให้ฝุ่นเขาให้น้ำเขามันขาดแล้วนะครับ ก็เลย มาตัวนี้เดี๋ยวไปเบิ่งกันมันสิได้บ่
ครับเดี๋ยวเราประกอบขึ้นนะครับ คือเก่าทดสอบนะครับ ในการ ขูดขี้ดินออกแล้วออกหลายเติบนะครับขี้ดินออกหลายๆเลยแหละนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า มันสิใส่ได้บ่ หาวิธีแล้วหลายหม่องแล้วบ่ได้นะครับ เบิ่งอาการนี้ตัวเดียว ครับผมเรียบร้อยนะครับ ตัวสงอกก็คือเก่าแล้วครับ แต่ก่อนมันก็ใส่ได้อยู่เดี๋ยวมาลองเบิ่ง นะครับ ยกทีเดียวขึ้นบ่นะครับ ขี้ฝุ่นไหล เรียบร้อยนะครับ ขึ้นเรียบร้อย โอ้ย แสดงว่า หม่องแกนสลักมันยกบ่ขึ้นบ่สุดนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ผมหาสาเหตุมาจากโดนนะครับ เพิ่งเห็น นะครับ ก็เลย ถ่ายคลิปลงเบิ่งว่ามันเป็นยังไงถ่ายไว้ได้หลายนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ถ้าบ่เปลี่ยนสลักก็ เปลี่ยนคันโยกนะครับ โอเคใส่ได้แล้วนะครับ ถือว่า เป็นการ ซ่อมเอาเองหาวิธีเอาเองนะครับ ขอบคุณครับ